นิสัยแบบอย่างไทยน้ำใจงาม ศิลปะวัฒนธรรมงามอ่อนช้อยมาเรียงร้อยบนแผ่นดินถิ่นสยามและศูนย์รวมดวงใจไทยทุกนามบารมีคุ้มสยามความเป็นไทย หลายร้อยปี คนไทยทราบไปทั้งโลก รอยยิ้มบนหน้าเหมือนหนึ่งว่าไม่มีทุกโศก คนไทยเหมือนคนมีโชคถูกโฉลกโลกทุกสมัย เคารพคน สูงกว่า ศรัทธา ในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแล ให้แกชื่นใจสิบนิ้วน้อมประนมไหว้ เคารพผู้ใหญ่เป็น อาจิน รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้างไม่เคยวางพระเจ้า แผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้ากระจ่างและโลกได้ยิน ว่าไทยในทั้งธานินพระเจ้าแผ่นดินคือหัวใจ ไทยไม่เคย
โอ้ยขนลุกขนลุก
เป็นทาส ให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้
อ่ะบงตัวเอง
เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้เรา ทำดี ขอบคุณค่ะ
ครับก็จบลงไปแล้วนะ